สวัสดีค่ะ JuneChannel วันนี้นะคะ จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ จะมาแนว unbox ค่ะ วันนี้จูนจะมา unbox ตัวนี้เลยค่ะ Ted2 ค่ะ เป็นน้องหมี Ted2 นะคะ ไม่ใช่ Tattoo นะทุกคน ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะมาแบบเป็นตัวเปลือยๆเลยนะ จริงๆก็มีอะไรแถมมาให้เยอะแยะเลย เดี๋ยวไป unbox กันนะคะ ว่าข้างในเขาจะมีอะไรมาให้เราดูกันอีก ตามไปดูเลยค่ะ โอเค เราจะมาแกะกันเลยนะจ๊ะ กล่องใหญ่มากๆ มาเลยจ้า นี่ เขาแปะจมูกมาให้ด้วยทุกคน โอเค ออกมาเลย ออกได้ไหม อุ๊ย ทื่อเดิน อุปกรณ์เสริมของนาง <laughs> เรามาดูอุปกรณ์เสริมของนางกันก่อน มีปาก มาให้เลือกในหลายๆอารมณ์ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ โอเค เป็นแบบแม่เหล็ก มีให้เลือก โอเค มีนี่ แหนริอาจดื่มนะเนี่ย อันนี้อะไร โอ้ย มีโทรศัพท์เหรอ Ted2 มีปาก อันนี้อะไร อ๋อ มีไทท์ อุ้ย ต้องมาหัดผูกไทอีกปะเนี่ย มาถึงตัวน้องหมีกันบ้าง นี่คือแบบมือใหม่หัดแกะมากๆเลยนะ ปกติเนี่ย เราไม่เคย ต้องเรียกว่าไม่เคยซื้อพวกแบบ ตุ๊กตา art toy อย่างนี้มาก่อนเลยนะ เพิ่งจะมาเข้าวงการทุกคน โอเค มา มา มาลุกขึ้นมา เอ้ย น้องหมีน่ารัก น่ารักจังเลย นางน่ารักมาก ดู มี apron ด้วยนะคะทุกคน ใส่ apron มี ป้ายชื่อ นี้ ว่าน่ารักมาก เป็นชุดแบบนี้แกะได้ แต่เรายังไม่แกะ แต่ทีเนี้ย ตัวจุดเด่นของเขาบอกว่า ตรงมืออ่ะ มี magnet อยู่นะ มีแม่เหล็ก ถ้าจับดูก็จะรู้ทั้งสองข้างนี้นะ มีแม่เหล็ก นี่ ถือได้ไหม ตรงไหนอ่ะเอ้ย ดู จับได้ด้วย ตรงคิ้ว เปลี่ยนอารมณ์ได้ เปลี่ยนยังไงอ่ะ มันเอาออกได้ปะ เฮ้ย มันเอาออกไม่ได้ทุกคน แต่ว่ามัน ขยับได้เหรอ เดี๋ยวนะ มันเป็น magnet แหละ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันได้เท่านี้หรือต้องเอาออก แต่แค่นี้มันก็ขยับได้นะ หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน นี่ทำคิ้วอย่างนี้ทำหน้าอย่างนี้ดูปาก ปากนางก็ตึ้งออกมาอย่างนี้ได้เลยจ้า โล้นมากๆ อ่ะ เปลี่ยนอารมณ์แบบนี้ได้เห็นไหม อ่ะ เปลี่ยนไปอีกทีดิ อ่ะ ไปอย่างนี้ได้ อ่ะ แต่งนิดนึง ดึงออก ดึงออกได้เลยแบบนี้ แน่ มาอย่างนี้มั่ง อู้ ดึง เป็นอารมณ์แบบนี้ เออนางน่ารัก นี่ไง คิ้ว อันนี้คือไม่รู้นะว่ามันเอาออกได้หรือเปล่า แต่เที่ยวที่งัดมา มันงัดได้เท่านี้ แต่ตรงเนี้ย มันติดนะ เราไม่กล้าเอาออก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาออกได้หรือเปล่า เราก็เลยใช้กันหมุนเอา อันนี้เป็นโทรศัพท์ของนาง โทร <laughs> ศัพท์นางน่ารักมาก ไหนจับโทรศัพท์ดิ อ่ะ จับโทรศัพท์ได้ด้วย แต่แขนอะอ้าว แขนปรับได้นี่นะ เอ๊ะ ปรับแขนได้ อันเนี้ย เดี๋ยวคงต้องมาหัดผูกแหละ ตอนนี้ยังไม่มีเวลา ขอไปศึกษาการผูกไทก่อนนะ นี่ก็เป็นน้อง Ted2 ของเรานะคะทุกคน นี่ popmart นี่นะคะ มีแท็กตรงตูดนิดนึง นี่นะคะ แบบนี้นะ นี่เท้าก็แบนๆแบบนี้ ยืนได้ไหม ตอนนี้เราพาน้องหมีมาโชว์ตัวเต็มๆแล้วนะ เขายืนได้นะ ใช่ไหม ยืนสิ โอเค ยืนได้ด้วย นี่ เราชอบหน้าแบบนี้ที่สุดนะคะ นี่นะ หูเขาก็แบบนิ่มๆแบบนี้ นี่ดูมือ มือปรับนี้ได้ด้วย เย่ ยกมือขึ้นได้ด้วย ไหนจับโทรศัพท์สิ เอา งง เอานี่ <laughs> โอเค จับโทรศัพท์ได้ ยืนได้ ยืนได้จริงไหมเนี่ย ยืนได้จริงๆ แต่ยากนิดนึง เพราะอ้วน <laughs> โอเค นางยืนได้แหละ น่ารักไหม อันนี้ก็เป็นน้อง ted ของเรานะคะ โอเค มาแนะนำตัวเสร็จแล้ว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ